สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังมาพบกับข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในบทที่สามในอุปมาเรื่องข้าวละมานจากมัทธิวบทที่สิบสามข้อยี่สิบสี่ถึงสามสิบแล้วก็ข้อสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสามนะคะ พระองค์ตรัสอุปมาอีกข้อหนึ่งให้เขาทั้งหลายฟังว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนคนหนึ่งได้หว่านเมล็ดพืชดีในนาของตน แต่เมื่อคนทั้งหลายนอนหลับอยู่ ศัตรูของคนนั้นมาหว่านข้าวละมานปนกับข้าวดีนั้นไว้ แล้วก็หลบไป เมื่อต้นข้าวนั้นงอกขึ้นออกรวงแล้ว ข้าวละมานก็ขึ้นมาปรากฏด้วย ในมัทธิวบทที่สิบสามข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พระคริสต์ตรัสว่านานั้นได้แก่โลก ในมัทธิวบทที่สิบสามข้อสามสิบแปด แต่เราจะต้องเข้าใจว่านี่หมายถึงคริสตจักรของพระคริสต์ในโลกนี้ อุปมาเป็นคำพรรณนาอธิบายถึงสิ่งที่เกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้า พระราชกิจของพระองค์สำหรับความรอด บาปของมนุษย์ และพระราชกิจนี้จะสำเร็จได้โดยผ่านทางคริสตจักร เป็นความจริงที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จไปทั่วโลกแล้ว พระองค์ทรงประกอบกิจและเคลื่อนไหวในจิตใจของมนุษย์ในทุกแห่งหน แต่ว่าเราจะเจริญขึ้นและเติบโตในคริสตจักรเพื่อจะเก็บเกี่ยวไว้ในยุ้งฉางของพระเจ้า ผู้หว่านเมล็ดพืชดีนั้นได้แก่บุตรมนุษย์ เมล็ดพืชดีได้แก่พลเมืองแห่งแผ่นดินของพระเจ้า แต่ข้าวละมานได้แก่พลเมืองของมารร้าย จากในมัทธิวบทที่สิบสามข้อสามสิบเจ็ดและสามสิบแปด เมล็ดพืชดีนั้นหมายถึงผู้ที่เกิดจากพระวจนะแห่งความจริงของพระเจ้า ข้าวละมานนั้นหมายถึงประชากรผู้เป็นผลมาจากหลักเกณฑ์ผิดๆศัตรูผู้หว่านเมล็ดพืชเลวได้แก่มารนั้น ในมัทธิวบทที่สิบสามข้อสามสิบเก้า พระเจ้าหรือทูตของพระองค์ไม่ได้เป็นผู้หว่านพืชซึ่งเติบโตเป็นข้าวละมาน ข้าวละมานนั้นซาตานผู้เป็นศัตรูของพระเจ้าและมนุษย์เป็นผู้หว่านเสมอ ในทางตะวันออกมีบางคนแก้แค้นศัตรูด้วยการหว่านวัชพืชอื่นลงบนนาที่หว่านเรียบร้อยแล้ว ขณะที่วัชพืชชนิดนี้โตขึ้นจะมีลักษณะคล้ายต้นข้าว เมื่องอกขึ้นพร้อมกับต้นข้าว มันก็มักเป็นภัยแก่พืชที่โตขึ้นมาด้วยกัน สร้างปัญหาและความสูญเสียมายังเจ้าของนา ในทำนองเดียวกัน ซาตานผู้เป็นศัตรูกับพระคริสต์หว่านพืชชั่วท่ามกลางพืชดีของแผ่นดิน ผลที่เกิดจากการหว่านของมันนั้น มันก็อ้างว่ามาจากบุตรของพระเจ้า ด้วยการนำคนเหล่านี้เข้ามาในคริสตจักร ผู้ที่อ้างว่าตนถือพระนามของพระคริสต์ แต่ปฏิเสธพระลักษณะนิสัยของพระองค์ คนชั่วเหล่านี้จึงทำให้พระเจ้าเสื่อมพระเกียรติ ทำให้แผนงานแห่งการช่วยให้รอดมีภาพพจน์ที่ผิดไป และทำให้จิตวิญญาณจำนวนมากต้องพินาศ ผู้รับใช้ของพระคริสต์เศร้าใจเมื่อเห็นผู้เชื่อที่แท้จริงและเทียมเท็จรวมกันอยู่ในคริสตจักร พวกเขาอยากจะชำระคริสตจักร ดังเช่นบ่าวของเจ้าของนาข้าว พวกเขาพร้อมที่จะถอนข้าวละมานออกไปเสีย แต่พระคริสต์ตรัสกับพวกเขาว่า อย่าเลย เกรงว่าเมื่อกำลังถอนข้าวละมาน จะถอนข้าวดีด้วย ให้ทั้งสองเติบโตไปด้วยกันจนถึงฤดูเกี่ยว ในมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ พระคริสต์ทรงสั่งสอนอย่างชัดเจนว่าผู้ที่ยังขืนปล่อยตัวทำบาปอย่างเปิดเผยจะต้องถูกแยกออกจากคริสตจักร แต่พระองค์ก็ไม่ได้ให้เราทำหน้าที่ตัดสินความประพฤติและความนึกคิดของบุคคลอื่น พระองค์ทรงทราบธรรมชาติของเราเกินกว่าที่จะมอบหน้าที่นี้ให้ ถ้าเราขืนพยายามถอนผู้ที่เราสงสัยว่าไม่ใช่คริสเตียนที่แท้จริงออกจากคริสตจักรอาจจะตัดสินผิดพลาดได้บ่อยครั้งที่เราถือว่าบางคนสิ้นหวังแล้ว ทั้งที่พระคริสต์ทรงกำลังนำคนนั้นเข้ามาหาพระองค์เอง ถ้าปล่อยให้เราเป็นผู้พิจารณาจิตวิญญาณคนเหล่านี้ ตามการตัดสินที่ไม่รอบคอบของเราแล้ว อาจทำให้โอกาสสุดท้ายของพวกเขาหมดไปก็ได้ มีหลายคนที่คิดว่าตนเป็นคริสเตียนที่แท้จริง แต่สุดท้ายนั้นอาจพบว่าพวกเขายังบกพร่องอยู่มีหลายคนจะปรากฏตัวในสวรรค์ เป็นคนที่เพื่อนเพื่อนบ้านของเขาไม่เคยคิดว่าจะเข้าสวรรค์ได้ มนุษย์ตัดสินจากรูปกายภายนอก แต่พระเจ้าทรงตัดสินที่จิตใจ ข้าวละมานและข้าวดีจะต้องเจริญขึ้นด้วยกันจนถึงวันเก็บเกี่ยว และเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวนั้น คือวันที่พระกรุณาของพระเจ้าสิ้นสุดลง ในพระดำรัสของพระผู้ช่วยให้รอดยังมีบทเรียนอีกบทหนึ่ง เป็นบทเรียนเกี่ยวกับความอดทนนานอันน่าอัศจรรย์ และความรักอันอ่อนโยน ดังเช่นข้าวละมาน ซึ่งมีรากแทรกอยู่ท่ามกลางข้าวดี เช่นเดียวกัน พี่น้องเทียมเท็จในคริสตจักรอาจจะอยู่ใกล้ชิดกับสาวกที่แท้จริง อุปนิสัยอันแท้จริงของผู้เชื่อเทียมเท็จเหล่านี้ยังไม่ปรากฏแจ้งอย่างเด่นชัด ถ้าจะแยกพวกเขาเหล่านี้ออกจากคริสตจักรแล้วผู้อื่นอาจจะสะดุดล้มลงเพราะเรื่องนี้ คำสอนของอุปมานี้เผยให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของพระเจ้ากับมนุษย์และบรรดาทูตสวรรค์ ซาตานเป็นผู้หลอกลวง เมื่อมันทำบาปในสวรรค์ แม้กระทั่งเหล่าทูตสวรรค์ที่สัตย์ซื่อยังมองไม่เห็นความประพฤติของมันอย่างชัดแจ้ง นี่คือเหตุผลที่พระเจ้าไม่ทรงทำลายมันทันทีเพราะถ้าหากเป็นเช่นนั้น ทูตสวรรค์ผู้บริสุทธิ์ก็จะไม่เห็นถึงความยุติธรรมและความรักของพระเจ้า ความสงสัยในคุณความดีของพระเจ้าเป็นเช่นเมล็ดชั่วที่ให้ผลอันขมขื่นแห่งบาปและความวิบัติ ฉะนั้นต้นกำเนิดแห่งความชั่วจึงถูกเก็บรักษาไว้เพื่อให้อุปนิสัยอันแท้ของมันพัฒนาอย่างเต็มที่ ตลอดชั่วอายุอันยาวนานที่ผ่านมา พระเจ้าทรงอดกลั้นด้วยความเจ็บปวดต่อการที่ต้องทนเห็นกิจการของความชั่ว พระองค์ประทานของขวัญอันล้ำค่าแห่งคาวารี แทนที่จะปล่อยให้ผู้หนึ่งผู้ใดถูกหลอกด้วยการสำแดงแบบผิดๆของมารชั่ว เพราะเหตุว่าไม่สามารถถอนข้าวละมานโดยไม่กระทบกระเทือนถึงรากของข้าวดีอันมีค่า และเราจะไม่ทำตนเป็นผู้อดทนต่อเพื่อนมนุษย์ของเรา ดังเช่นพระผู้เป็นเจ้าของสวรรค์และโลกนี้ที่ทรงมีความอดทนต่อการกระทำของซาตานหรือ โลกนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะสงสัยความจริงของคริสตศาสนาเพียงเพราะมีสมาชิกที่ไม่สมควรอยู่ในคริสตจักร ทำนองเดียวกัน คริสเตียนก็ไม่ควรท้อใจเพราะพี่น้องคริสเตียนจอมปลอมเหล่านั้น คริสตจักรในยุคต้นนั้นเป็นอย่างไรบ้าง อานาเนียและสัปฟีราเข้าร่วมกับสาวก ซีโมนมากัสรับบัพติศมา เดมัสที่ละทิ้งเปาโลก็ยังนับว่าเป็นผู้เชื่อ ยูดาสอิสคาริโอตเป็นหนึ่งในอัครสาวก พระผู้ไถ่ไม่ทรงปรารถนาจะสูญเสียจิตวิญญาณไปแม้แต่ดวงเดียว ประสบการณ์ของพระองค์กับยูดาสนั้นบันทึกไว้เพื่อเปิดเผยให้เห็นถึงความอดทนนานของพระองค์ต่อธรรมชาติอันดื้อรั้นของมนุษย์ พระองค์ทรงเรียกให้เราอดทน ดังเช่นที่พระองค์ทรงอดกลั้น พระองค์ตรัสว่าพี่น้องจอมปลอมเหล่านั้นจะมีอยู่ในคริสตจักรจนกระทั่งวันสุดท้าย มนุษย์ก็ยังคงพยายามถอนข้าวละมานอยู่ ทั้งที่พระคริสต์ทรงเตือนไว้แล้ว คริสตจักรใช้อำนาจทางศาลจัดการลงโทษคนเหล่านั้นที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิด บุคคลผู้มีความแตกต่างจากคำสอนที่บัญญัติไว้ต้องถูกกักขังไว้ในเรือนจำ ถูกทรมานจนถึงตาย โดยคนที่อ้างว่าทำหน้าที่ภายใต้กฎของพระคริสต์ แต่แท้จริงแล้วเป็นวิญญาณของซาตานที่ดลใจให้กระทำเช่นนี้ ไม่ใช่พระวิญญาณของพระคริสต์ นี่คือวิธีการของซาตานที่จะชักนำโลกให้อยู่ภายใต้อำนาจของมัน การที่คริสตจักรปฏิบัติเช่นนี้ต่อผู้ที่ถูกกล่าวหาว่านอกรีตนั้นทำให้คนอื่นมองพระเจ้าในทางที่ผิด คำสอนจากคำอุปมาของพระคริสต์หาใช่การพิพากษาและกล่าวโทษผู้อื่นไม่ แต่คือการถ่อมใจลงและไม่วางใจในตนเอง ใช่ว่าเมล็ดทั้งหมดที่หว่านลงในทุ่งนาจะเป็นพืชดี ข้อเท็จจริงก็คือ คนที่อยู่ในคริสตจักรก็หาได้พิสูจน์ว่าพวกเขาเป็นคริสเตียนไม่ ข้าวละมานมีลักษณะคล้ายคลึงข้าวดีในขณะที่ลำต้นยังเขียวอยู่ แต่เมื่อทุ่งนั้นเหลืองอร่ามเพื่อการเกี่ยว จึงปรากฏเด่นชัดว่าข้าวละมานนั้นไม่เหมือนกับข้าวดีที่โน้มลำต้นลงเพราะรวงข้าวที่เติบโตเต็มที่ คนบาปที่ทำตัวเป็นคนเคร่งศาสนาก็รวมอยู่กับผู้ติดตามพระคริสต์ที่แท้จริงได้ชั่วขณะหนึ่ง และการแฝงตัวอยู่ร่วมกับคริสเตียนก็ทำให้หลายคนถูกหลอก แต่เมื่อถึงเวลาการเก็บเกี่ยวของโลกนี้ จะไม่มีความคล้ายคลึงระหว่างความดีและความชั่ว เมื่อนั้นผู้ที่เข้าร่วมกับคริสตจักรแต่ไม่ได้อยู่ในพระคริสต์จะปรากฏตัวให้เห็น ข้าวละมานถูกปล่อยให้เติบโตไปพร้อมกับข้าวดี ได้รับประโยชน์จากทั้งแสงอาทิตย์และน้ำฝน แต่เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยว เจ้าจะสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมและอธรรม ระหว่างคนที่ปรนนิบัติพระเจ้ากับคนที่ไม่ปรนนิบัติพระองค์ ในมาลาคีบทที่สามข้อสิบแปด พระเยซูคริสต์เองจะทรงพิจารณาผู้ที่เหมาะสมที่จะเข้าร่วมกับครอบครัวแห่งแผ่นดินสวรรค์ พระองค์จะทรงพิพากษาทุกคนตามคำพูดและการกระทำของเขา คนที่กล่าวว่าตนเองเป็นคริสเตียนจะไม่ถูกนับเข้าไป แต่อุปนิสัยต่างหากที่จะตัดสินบั้นปลายชีวิตของพวกเขา พระผู้ช่วยให้รอดไม่ได้ชี้ไปยังเวลาในอนาคตว่าข้าวละมานจะกลับกลายเป็นข้าวดี ข้าวดีและข้าวละมานเติบโตขึ้นพร้อมกันจนกระทั่งถึงเวลาเก็บเกี่ยว คือวันสิ้นโลก เมื่อนั้นข้าวละมานจะถูกรวบรวมมัดเป็นฟ่อนเพื่อเผาทิ้งเสีย ส่วนข้าวดีจะถูกรวบรวมเข้าไปในการเก็บเกี่ยวของพระเจ้า เวลานั้นบรรดาคนชอบธรรมจะส่องแสงอยู่ในแผ่นดินพระบิดาของพวกเขาดุจดวงอาทิตย์ เมื่อนั้นบุตรมนุษย์จะใช้บรรดาทูตสวรรค์ของท่านออกไปเก็บกวาดทุกสิ่งที่ทำให้หลงผิด เพราะพวกผู้ที่ทำชั่วไปจากแผ่นดินของท่าน และจะทิ้งลงในเตาไฟที่ลุกโพลง ที่นั่นจะมีการร้องไห้ ขบเคี้ยว เคี้ยวฟัน ในมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ สี่สิบสาม สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง ก็หวังว่าเราทุกคนนะคะ จะให้เมล็ดพระวจนะของพระองค์เติบโตในตัวเรา ให้เราเติบโตเป็นข้าวที่ดี และไม่หลงไปกับข้าวละมานที่อาจจะปะปนอยู่นะคะ ก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังเรานะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ